ข้อสี่ <coughs> แขวนมวล สี่ร้อย กิโลกรัม มวลเท่ากับ สี่ร้อย กิโลกรัม แต่สิ่งที่ไม่ได้ใช้แน่นอนคือมวล แต่เอามาคำนวณหา F ซึ่ง F เท่ากับ เอ็ม จี ซึ่งมันก็คือน้ำหนักที่เกิดขึ้น เท่ากับ สี่พัน นิวตันแน่นอน ถ้าเกิดเรากำหนดให้ค่า G เป็น สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง กับลวดโลหะที่ยาว สิบ เมตร L เท่ากับ สิบ เมตร มีพื้นที่หน้าตัด A เท่ากับ สองคูณสิบ ยกกำลังลบสี่ ตารางเมตร ลวดเส้นนี้ยืดออกเป็นระยะเท่าใดแปลว่า เดลต้า L เท่ากับเท่าไหร่ ถ้ากำหนดให้ค่ายังโมดูลัสมีค่าเท่ากับ สองคูณสิบ ยกกำลังสิบเอ็ด นิวตันต่อตารางเมตร ทำยังไง เหมือนเดิม สูตรค่ายังมีค่าเท่ากับ F คูณ L ส่วนด้วย A คูณเดลต้า L หาเดลต้า L ก็ย้ายลงไปเลย ก็เป็น F ส่วน L F คูณ L ส่วนด้วย A คูณยังโมดูลัส จากนั้นก็คำนวณออกมาปุ๊บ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  จะได้หน่วยแรกเป็นหน่วยเมตรก่อน เพราะว่าที่คำนวณออกมาใช้ L เป็นเมตร ดังนั้นแล้วเดลต้า L จะเป็นเมตร จากนั้นค่อยเปลี่ยนเมตรให้เป็นเซนติเมตรก่อน ลองคำนวณเองนะครับว่าได้เท่าไหร่ ต่อมาข้อห้า ข้อห้าข้อให้พิจารณา ให้พิจารณาว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ถ้าเส้นลวดที่ทำจากอลูมิเนียม และเส้นลวดจากเหล็กกล้ามีเส้นผ่านศูนย์กลาง และความยาวตอนเริ่มต้นเท่ากัน หมายความว่าถ้าเกิดมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากัน ดูพื้นที่หน้าตัดของเส้นลวดเป็นวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากัน ก็แปลว่ามันต้องมีพื้นที่หน้าตัดเท่ากัน ดังนั้นแล้ว จากข้อความนี้นะ จะได้ว่าพื้นที่หน้าตัดของอลูมิเนียม หรือ A ของอลูมิเนียมเนี่ย เท่ากับพื้นที่หน้าตัดของเหล็ก และความยาวของอลูมิเนียมก็ยังเท่ากับความยาวของเหล็กด้วย เออ ความยาวเท่ากัน โดยค่ายังโมลัสของเหล็กจะมีค่าสูงกว่าค่ายังโมลัสของอลูมิเนียม Y ของ <coughs> เหล็กมีค่ามากกว่าค่ายังโมดูลัสของอลูมิเนียม ถ้านำวัตถุสองก้อนที่มีมวลเท่ากัน เอา เอ็ม หนึ่ง ที่มีมวลเท่ากับ เอ็ม สอง เนี่ย มาแขวนไว้ที่ปลายของเส้นลวดทั้งสองจงพิจารณาต่อไปนี้ อ่ะครูจะให้สีเขียวเป็นลวดอลูมิเนียม ส่วนสีน้ำเงินเป็นเหล็ก สองตัวนี้ยาวเท่ากัน พื้นที่หน้าตัดเท่ากัน เอามวลเท่ากันมาแขวน เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง มวลเท่ากันมาแขวน ซึ่งเมื่อมวลมาแขวนแล้วมันก็จะมีน้ำหนักดึงลง เป็นแรงที่ดึงลงเท่ากับน้ำหนักของมวลที่มาแขวน ซึ่งแรงที่ดึงลงนี้เป็นแรงที่เท่ากันด้วยนะ ดังนั้นแล้วเราก็เรียกว่า เอฟ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง เพราะแรงมันดึงลงเท่ากัน มีอะไรเท่ากันบ้าง มีพื้นที่หน้าตัดเท่ากัน ความยาวเท่ากัน แล้วก็แรงดึงลงเท่ากัน ทีนี้มาพิจารณา ข้อกอไก่ ความเค้นของลวดทั้งสองมีค่าเท่ากันหรือไม่ จากสูตร ความเค้นมีค่าเท่ากับแรงส่วนด้วยพื้นที่ ทีนี้พื้นที่มันเท่ากันแรงเท่ากัน แปลว่าความเค้นเป็นไง เออ ความเค้นก็เท่ากัน ข้อกอไก่ถูกต้อง ดูข้อขอไข่ ข้อไข่ความเครียดตามยาวของเส้นลวดที่ทำจากอลูมิเนียมจะมีค่ามากกว่าความเครียดของเส้นลวดที่ทำจากเหล็ก ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ อ่านดูสูตร สูตรที่มีความเครียดอยู่กับค่ายัง เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กับค่ายังโมดูลัส ก็มีสูตรเดียวก็คือค่ายังโมดูลัสมีค่าเท่ากับความเค้นส่วนด้วยความเครียด ถ้าเกิดหาความเครียดจากค่ายังโมดูลัส หาความเครียดจากค่ายังโมดูลัสก็เป็นความเครียดมีค่าเท่ากับ ความเค้นหารด้วยค่ายังโมดูลัส ถ้าเกิดความเค้นมันเท่ากันตามกอไก่ใช่ไหม ดังนั้นแล้วความเครียดเนี่ยจะแปรผกผันกับค่ายังโมดูลัส ก็คือถ้าเกิดค่ายังโมดูลัสมีค่ามาก ก็หมายความว่าความเครียดมีค่าน้อย ถ้าเกิดค่ายังโมดูลัสมีค่าน้อย ก็หมายความว่าความเครียดมีค่ามาก ทีนี้มาดูโจทย์ของเรา โจทย์เขาบอกว่าความ เอ่อ ดูโจทย์ตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่าค่ายังโมดูลัสของเหล็กมากกว่าค่ายังโมดูลัสของ ของอลูมิเนียม ก็ ก็หมายความว่าความเครียดของเหล็กมีน้อยกว่าความเครียดของอลูมิเนียม ใช่ไหม เมื่อความเครียดของเหล็ก เขียนเลย เมื่อความเครียดของเหล็กมีค่าน้อยกว่าความเครียดของอลูมิเนียม ดังนั้นความเครียดของอลูมิเนียมก็เลยมีค่ามากกว่าความเครียดของเหล็ก ซึ่งข้อขอไข่เขาบอกว่าความเครียดของอลูมิเนียมมากกว่าความเครียดของเหล็ก ดังนั้นข้อนี้ถูกต้อง จากนั้นมาพิจารณาคอควาย คอควายเขาบอกว่าเส้นลวดที่ทำจากอลูมิเนียมจะยืดออกมากกว่าเส้นลวดที่ทำจากเหล็ก ใช่หรือไม่ ก็เหมือนเดิมจากสูตรค่ายังโมดูลัสมีค่าเท่ากับ F คูณกับ L ส่วนด้วย A คูณกับ เดลต้า L ถ้าเกิดหาการยืดออกของลวดก็คือหา เดลต้า L เดลต้า L ของเราหาได้จาก F คูณกับ L ส่วนด้วย A คูณกับค่ายังโมดูลัส ถ้าเกิดพิจารณาแล้วเนี่ย L ตอนเริ่มต้นมันเท่ากัน ดังนั้นเราจะไม่คิด L แรงก็เท่ากัน ไม่คิดแรง พื้นที่หน้าตัดก็เท่ากัน ดังนั้นก็ไม่คิดพื้นที่หน้าตัด เราก็จะได้ว่า เดลต้า L นะ เดลต้า L ของเรานั้นแปรผกผันกับค่ายังโมดูลัส หมายความว่าถ้าเกิดค่ายังโมดูลัสของเรามีค่ามาก แปลว่ายืดออกได้น้อย ถ้าเกิดค่ายังโมดูลัสของเรามีค่าน้อย แปลว่ามันยืดออกได้มาก ทีนี้โจทย์เขาว่าเหล็กมีค่ายังมากกว่า เหล็กนั้นมีค่ายังมากกว่าอลูมิเนียม ค่ายังของเหล็กมาก แปลว่าเหล็กยืดออกได้น้อยนะ เดลต้า L ของ เอฟ อี เนี่ยจะต้องน้อยกว่า เดลต้า L ของอลูมิเนียมแน่นอน เพราะตามค่ายัง ดังนั้นแล้วข้อคอควายก็เลยถูกต้อง ข้อคอควายเลยถูกต้อง เมื่อคอควายถูกต้อง และข้ององูข้อคอควายมันตรงข้ามกัน ดังนั้นแล้วข้ององูก็เลยผิดไป ข้อถูกก็คือกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายนั่นเอง